ดูความคืบหน้ากรณีพบการทุจริตของเจ้าหน้าที่สหกรณ์การเกษตรเปือยน้อยที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ล่าสุดทางประธานสหกรณ์เนี่ยก็นำหลักฐานเข้าไปแจ้งความจับเจ้าหน้าที่การเงินที่ถอนเงินชาวบ้านไปใช้ฟังตัวเลขนะคะ ถอนไปกว่า สิบ ล้านบาทค่ะ สิบ ล้านบาท แล้วหลายคนที่ถูกถอนเงินออกไปไม่รู้ตัวเลยนะคะ
โอ้
แล้วหลายคนมากที่เจอแบบนี้นะคะทำให้ทางนายสไลกองเกิดประธานกรรมการสหกรณ์การเกษตรเปือยน้อยพร้อมทนายความค่ะนำเอกสารหลักฐานการถอนเงินไปแจ้งความร้องทุกข์กับทางตำรวจภูธรเปือยน้อยให้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่การเงินของสหกรณ์ข้อหาลักทรัพย์นายจ้างปลอมแปลงเอกสารหลักฐานทำการถอนเงินจากบัญชีของสมาชิกไป สิบหก รายโดยปลอมใบถอนเงิน สามสิบสาม ครั้งค่ะเป็นเงิน เจ็ดล้านเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทคือก่อนหน้านี้ก็มีประชาชนที่ฝากเงินกับสหกรณ์การเกษตรเปือยน้อยทั้งที่เป็นสมาชิกและไม่ได้เป็นสมาชิกเข้าไปร้องเรียนกับทางศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจภูธรเปือยน้อยว่าให้ช่วยตรวจสอบหน่อยเพราะว่าอยู่ๆเงินฝากในบัญชีเนี่ยมันหายไปโดยที่เขาไม่รู้เรื่องเลยและต่อมาประธานสหกรณ์ก็ชี้แจงว่าน่าจะเกิดจากการทุจริตของเจ้าหน้าที่ที่ไปปลอมแปลงใบถอนเงินหลังจากนั้นก็ไปถอนมาจากบัญชีของประชาชนที่เป็นสมาชิกทางสหกรณ์ก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานก่อนเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์ในวันนี้ค่ะทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเปือยน้อยบอกว่าปัจจุบันมีชาวบ้านเข้ามาแจ้งความ กับทางตำรวจเนี่ยนะคะห้าสิบหกรายมูลค่าความเสียหายคือ สิบสอง ล้านบาทค่ะซึ่งมีการสอบปากคำและรวบรวมรายละเอียดไว้แล้วและวันนี้ที่ประธานกรรมการสหกรณ์มาแจ้งความก็ได้นำพยานเอกสารมาเป็นหลักฐานเพิ่มเติมหลังจากนี้จะมีการออกหมายเรียกเจ้าหน้าที่การเงินดังกล่าวมาสอบปากคำและอาจเชิญผู้เสียหายมาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยจากที่ดูหลักฐานเนี่ยคาดว่าน่าจะเพียงพอเอาผิดและขออนุมัติศาลออกหมายจับได้ค่ะ
พยานหลักฐานก็น่าจะครบครับมีทั้งเอกสารการเบิกเงินก็คือใบใบถอนเงินนะครับเอกสารเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของเจ้าที่การเงินคนนั้นแล้วก็เดี๋ยวทางตำรวจก็จะพนักงานสอบสวนก็จะสอบว่าเขามีหน้าที่อย่างไรใครในสหกรณ์มีผู้ใดมีหน้าที่ในการเก็บรักษาเงินขั้นตอนการเบิกถอนเงินตามปกติในขั้นตอนปกติเป็นอย่างไรบ้างและในส่วนที่ทางเจ้าที่การเงินถูกกล่าวหาว่าเอาเงินออกจากบัญชีของสมาชิกเนี่ย เจ้าที่การเงินคนนั้นมีขั้นตอนวิธีการกระทำในการเอาเงินออกไปอย่างไรบ้าง แต่เท่าที่ดูเอกสารเบื้องต้นก็เพียงพอครับ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปเปิดจุดให้บริการตรวจสอบบัญชีของประชาชนที่เป็นสมาชิกและผู้ที่นำฝากเงินไว้กับสหกรณ์การเกษตรเปือยน้อยตามคำสั่งของสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นนะคะที่ให้ตรวจสอบให้เสร็จตั้งแต่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ค่ะ